ช่วยปิดไฟดวงบนให้ ทีมงาน
กล่าวกันว่าทุกครั้งที่พญามังกรเคลื่อนไหว พายุจะโหมกระหน่ำฝนฟ้าจะคะนอง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แผ่นดินจะกำปนาต มังกรเป็นสัตว์ในเทพนิยาย สันนิษฐานกันว่ากำเนิดเมื่อครั้ง สามพัน ปีก่อนพุทธกาล ในแผ่นดินจีน ซึ่งแบ่งเป็นก๊กเป็นเหล่าเป็นชนเผ่าต่างๆโดยแต่ละเผ่า จะถือรูปสัตว์เป็นสัญลักษณ์ประจำเผ่าของตน ตั้งถิ่นฐานอยู่ทั่วบริเวณผืนแผ่นดินใหญ่ ปกครองเป็นเอกเทศไม่ขึ้นต่อใคร จวบจนสมัยหนึ่ง พระเจ้าอึ้งตีฮ่องเต้ ก็ได้กรีธาทัพเข้าโจมตีชนเผ่าต่างๆ เผ่าแล้วเผ่าเล่า ปีแล้วปีเล่า จนสามารถรวบรวมเป็นอาณาจักรหนึ่งเดียว แล้วเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ สถาปนาขึ้นเป็นประเทศจีน และเพื่อแสดงถึงอำนาจที่ยิ่งใหญ่เหนือชนเผ่าต่างๆ อึ้งตีฮ่องเต้ จึงได้นำสัญลักษณ์ประจำของเผ่าต่างๆมารวมกัน แล้วดัดแปลงเป็นสัญลักษณ์ประจำของพระองค์เอง เรียกว่า เล้ง หรือมังกร อันมีลักษณะผสมผสานจากสัตว์ถึงเจ็ดชนิด ได้แก่ หัวเหมือนม้า เขาประดุจเขากวาง ดวงตาแดงฉานประหนึ่งราชสีห์ จมูกแหลมเหมือนไก่ เกล็ดและหางเป็นปลา ลำตัวเป็นพญางู และมีขาคมกริบเป็นเหยี่ยว และจากนี้ไป ตำนานมังกรอันวิจิตรก็เริ่มขึ้นณภูเขาลูกหนึ่ง อันเป็นที่สถิตของพญามังกร ตามความเชื่อมีอยู่ว่า มังกรเป็นสัตว์ชั้นสูง ชาวจีนถือเสมือนเทพองค์หนึ่ง เคียงข้างองค์พระโพธิสัตว์กวนอิม บ้างก็ถือเป็นสัตว์คู่บุญบารมีของพระเจ้าแผ่นดินจีน จินตนาการแห่งมังกร จึงเต็มไปด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ เป็นผู้สร้างฤดูกาลต่างๆบันดาลให้เกิดฝนลมและไฟ ชาวจีนจึงแสดงการรู้คุณมังกร ด้วยการแห่แหนมังกร ในโอกาสฉลองตรุษขึ้นปีใหม่ นอกจากนั้น มังกรยังมีฤทธิ์เหาะเหินเดินน้ำลุยไฟได้ พร้อมยังคงความเป็นอมตะไม่มีวันตาย ด้วยอิทธิอานุภาพแห่งลูกแก้ววิเศษที่คาบไว้ และทุกครั้งที่พญามังกรเคลื่อนไหว จะบังเกิดพายุโหมกระหน่ำ ฝนฟ้าคะนอง พระสุธาเลื่อนลั่น แต่กระนั้น ก็ยังไม่เคยมีใครเห็นมังกร ตราบจนวันหนึ่ง แก้ววิเศษ ได้หลุดออกจากปากมังกรล่องลอยไป
ขอเสียงปรบมือให้กับคณะมังกรทองลูกศิษย์เจ้าแม่ทับทิม เจ้าพ่อเจ้าแม่ตาคีเสียงครับขอเสียงตบมือดังๆครับ พญามังกรมีโอกาสได้ร่วมงานเฉลิมฉลองเจ้าแม่ทับทิมเจ้าพ่อเจ้าแม่ตาคี เสริมบุญเสริมบารมีเสริมวาสนา เสริมความเป็นมหามงคล ตามตำนานของพญามังกร เขาบอกอัปกรให้อำนาจวาสนาและบารมี ขอบคุณทีมงานของพี่อันครับ และเหล่าศิลปินมากมายครับวันนี้ ทำการแสดงเพื่อความเป็นสิริมงคลของพี่น้องชาวตาคี เขาบอกไทยซื่อนาจาพยายามหลอกล่อ พญามังกร ซึ่งพญามังกรนั้น ได้ตามไทยซื่อนาจา เพื่อต้องการ ลูกแก้ววิเศษที่หลุดออกจากปากนั้นคืน แต่ ไทยสื่อนาจามิได้คิดทำลาย พญามังกร เจ้าพญามังกรนั้นต้องตาม เพราะว่า กลัวองค์เจ้าแม่กวนอิม ลงโทษ องค์เจ้าแม่กวนอิมประทานให้ พญามังกรนั้นได้คาบแก้วไว้ รูปแบบของคณะมังกรทองลูกศิษย์เจ้าแม่ทับทิม เจ้าพ่อเจ้าแม่ตาคี กราบขอบพระคุณ ทุกทุกท่านครับนั่งประดับเกียรติชมการแสดงณสถานที่แห่งนี้ มีแต่ความเป็นมหามงคล เขาบอกพญามังกรเข้าที่ไหน ที่นั่นจะมีพลังอำนาจ สิ่งชั่วร้ายจะหมดไป เปิดทุกทิศเปิดทุกทาง เขาบอกพญามังกรนั้น มีรูปร่างหน้าตาที่สง่างาม เหล่าบรรดาทวยเทพทุกพระองค์ จะเป็นหน้าควางก็มอบเขามาให้ หรือจะเป็นเกล็ดพญาทางด้านปลา หรือจะเป็นเล็บเหยี่ยว หรือจะเป็นทางด้านจมูกนกแก้ว สัตว์แต่ละชนิดซึ่งเป็นเหล่าบรรดาเทพ มอบหน้าตา ที่มีความสง่างาม แม้แต่พลังอันมากดวงตาของพญามังกรนั้น ซึ่งบ่งบอกพลังอำนาจ ความยิ่งใหญ่ของมังกร หางมังกรนั้น เขาบอกมีความไว สัตว์ใดๆก็แล้วแต่ ไม่สามารถต้านทานพลังของพญามังกรนั้นได้ พญามังกรนั้น เป็นพาหนะขององค์เจ้าแม่กวนอิม เราจะเห็นว่าไทสื่อราชานั้นได้หลอกล่อ ให้พญามังกร ขึ้นสู่สวงสวรรค์แต่พญามังกรนั้นเหาะเหินเดินอากาศ เล่นอยู่เมืองมนุษย์ เพลิดเพลินกับแสงสี มิยอมขึ้นสู่สวงสวรรค์ ไทสื่อราชาได้รับคำสั่งจากองค์เจ้าแม่กวนอิม จึงได้เดินทางลงมาสู่เมืองมนุษย์ เพื่ออัญเชิญ เทพแห่งมังกร ยุคสมัยประเทศไทย เรามีโอกาสได้ชมการแสดงเป็นครั้งแรก เขาบอกชาวยวนได้อพยพขึ้นมาพึ่งโพธิสมภารขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในยุคต้นๆของ รัชกาล และแล้วชาวยวนได้อพยพกลับสู่บ้านเมือง ยุคนั้นยังไม่หมดการเลิกทาส พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงดำรัสให้กับ อามาตย์ขุนนางว่า จะมาเกิดการเฉลิมฉลอง อัญเชิญองค์พระแก้วมรกตขึ้นสู่วัดพระแก้ว ขอให้ท่าน จงพลิกฟื้น คืนชีพให้กับพญามังกร เราขุนนางนั้นมองหน้ากัน ไม่รู้ว่าจะไปทำที่ไหน จึงหันไปเห็นประเทศจีนว่า มีพญามังกรที่มีความสวยสดงดงาม เราอามาตย์ขุนนางจึงได้ให้ ประชาชน ผู้ที่สาร หัวพญามังกรนั้น เหมือนกับตำนานของประเทศจีน เมื่อสำเร็จ จึงได้นำกลับสู่ประเทศสยาม เพื่ออัญเชิญ องค์พระแก้วมรกต ขึ้นสู่วัดพระแก้ว เป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกของประเทศสยาม นี่คือตำนานที่ยิ่งใหญ่ครับ เรากำลังชมการแสดงของ ทีมงานคณะมังกรทองลูกศิษย์เจ้าแม่ทับทิมครับ เจ้าพ่อเจ้าแม่ตาคีครับนี่คือเด็กตาคี พญามังกรโลดแล่นณสถานที่แห่งความเป็นมหามงคล ทุกท่านที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้ เขาบอกหมดเคราะห์หมดโศก หมดโรคหมดภัย สิ่งดีๆจงมาเกิด กับทุกผู้ทุกนามขอเสียงตบมือให้มังกรสักครั้งได้ไหมครับ พญามังกรนั้นให้อำนาจวาสนา ทำไมเวลาเราเปิดห้างร้าน เราต้องนำพญามังกรนั้น ไปร่วมงาน เขาบอกว่า ห้างร้าน หรือ บ้านใด ที่พญามังกรนั้นเดินทางเข้าไปร่วมงาน เขาบอกการค้าการขาย จะไม่มีที่ใดมาต้านทานพลังอำนาจของพญามังกร จะทำมาค้าขึ้นทำมาค้าขาย เพราะว่า พญามังกรนั้นเป็นสัตว์ที่ชั้นสูง หลอดหัวหลอดหางครับ อยู่ใน รูปแบบของ พญามังกรเก้ามหามงคล เขาบอกพญามังกรนั้น โลดแล่น สะบัดเนื้อสะบัดตัว อยู่ในสายน้ำ เวลาขึ้นบกก็ต้องสะบัดตัวเช็ดน้ำให้สะอาด เขาบอกลอดหัวลอดหาง เขาบอกว่าเช็ดตรงโน้นเช็ดตรงนี้ นี่แหละครับ เป็นรูปแบบของทางด้านพญามังกรที่มีความสวยสดงดงาม ตำนานของมังกรนั้นมีมายาวนาน หลายพันปี เขาบอกรู้บ้างไม่รู้บ้าง พญามังกรนั้น ใครได้มีโอกาสได้สัมผัส ตรงหน้าของพญามังกร บางท่านได้มีโอกาส สัมผัสใกล้ๆมีโอกาสได้ขอหนวดของพญามังกรเขาบอกขอไปเพื่ออะไร พญามังกรนั้นมีหนวดที่ เป็นความมหามงคลอย่างยิ่งเขาบอกการทำหัวแต่ละครั้ง หนึ่งครั้งจะทำได้เพียงหนึ่งครั้ง เขาบอกว่าการกราบไหว้บูชาขอพรแด่มังกร มังกรไหว้ทิศใดเราอยู่ที่นั้นครับตรงยกมือวันทา ขอขมาอภัยเพื่อจะได้ประสบความสำเร็จ ความเจริญก้าวหน้าในชีวิตและ การค้า รุ่งโรจน์และร่ำรวย วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งครับกับผลงานดีๆจากทางด้านการแสดงของ คณะมังกรครับ พี่น้องชาวอำเภอ ตาคีประเพณีวัฒนธรรมไทยจีนที่ดี ทุกวันนะครับณสถานที่แห่งนี้ จะมีการแสดงที่ไม่ซ้ำ ในรูปแบบของ ประเพณีความยิ่งใหญ่ของ เจ้าแม่ทับทิม และเจ้าพ่อเจ้าแม่ตาคี พญามังกรโลดแล่น เผาผลาญสิ่งชั่วร้าย จะมาเกิดสิ่งที่ดี สิ่งที่เป็นมหามงคล กราบขอบพระคุณคณะกรรมการกราบขอบพระคุณท่านประธานการจัดงานและ กราบขอบพระคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ นั่งประดับเกียรติชมการแสดงกัน เรามีถึงวันที่ ยี่สิบห้า รูปแบบการแสดงครับกราบขอบพระคุณทีมงานอีเชียนไทยแลนด์ครับจ่าแปะควบคุมการแสดงทุกค่ำคืนคัดสรรศิลปินระดับประเทศไทยเข้าสู่ณลานบุญ ประเพณีที่ดีครับเขาบอกปลูกฝังครับ